สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราสวัสดีค่ะ ขอเชิญสถานประกอบกิจการภายในจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมกิจกรรม วันที่ 8 เดือน 8 จป. 8 ริ้ว ร่วมใจรณรงค์ความปลอดภัยในการทำงาน โดยนายประสิทธิ์ ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราขอความร่วมมือสถานประกอบกิจการ เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว
สวัสดีครับ ผมนายประสิทธิ์ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา ภารกิจด้านความปลอดภัยในการทำงาน เป็นภารกิจที่สำคัญ อย่างยิ่งอีกภารกิจหนึ่งของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่ทางสำนักงานอยากปลูกฝังจิตสำนึก และก็วัฒนธรรมด้านความปลอดภัยในการทำงานให้กับนายจ้าง ลูกจ้างและประชาชนทั่วไปในจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยจากการทำงาน ในโอกาสนี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราจึงได้จัดกิจกรรมที่มีชื่อว่าวันที่ 8 เดือน 8 จป. 8 ริ้ว ร่วมใจรณรงค์ความปลอดภัยในการทำงาน แต่เนื่องจากสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ โควิด -19 ทำให้ไม่สามารถจัดกิจกรรมในลักษณะของการรวมตัว การเพื่อรณรงค์ส่งเสริมมาตรการด้านความปลอดภัยได้ ในการนี้ สำนักงานจึงขอให้สถานประกอบกิจการ ต่างๆจัดทำป้ายไวนิล ขนาดใดก็ได้นะครับโดยใช้ข้อความว่าวันที่ 8 เดือน 8 จป. 8 ริ้ว ร่วมใจรณรงค์ความปลอดภัยในการทำงาน รวมทั้งจัดให้มีคำขวัญที่มีความเกี่ยวข้องกับ ความปลอดภัยในการทำงาน โดยนำไปติดไว้ที่บริเวณรั้วด้านหน้าบริษัท หรือที่สามารถ มองเห็นได้ชัดสำหรับพนักงานหรือประชาชนทั่วไปนะครับ โดยติดไว้ตลอดเดือนสิงหาคมนะครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ทุกคนนะครับ โดยเฉพาะนายจ้างและก็ประชาชนทั่วไปตระหนักถึงความปลอดภัยในการทำงาน ตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
ขอให้สถานประกอบกิจการ ติดป้ายตลอดทั้งเดือนสิงหาคม และทำกิจกรรม CSR กันนะคะ